1. การสำรวจสิ่งแวดล้อม การศึกษา สภาพอากาศและอุณหภูมิ การสำรวจสภาพอากาศและอุณหภูมิในพื้นที่ที่มีการตรวจจับผีเสื้อเพื่อทำความเข้าใจถึงสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับชนิดของผีเสื้อที่พบในพื้นที่นั้นๆ การสำรวจพื้นที่ การสำรวจพื้นที่รอบๆ เพื่อทำความเข้าใจถึงลักษณะของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆ และสภาพธรรมชาติที่อาจมีผลต่อการใช้ชีวิตของผีเสื้อ
3. การศึกษาพฤติกรรมและสมบัติการสำรวจพฤติกรรม การศึกษาพฤติกรรมของผีเสื้อในสภาพแวดล้อมต่างๆ เพื่อทำความเข้าใจถึงวิธีการปรับตัวและการใช้ชีวิตของพวกเขาการศึกษาสมบัติ การศึกษาสมบัติที่สามารถช่วยให้ผีเสื้อมีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เช่นความต้านทานต่อสภาพอากาศที่แตกต่าง หรือการป้องกันตัวจากศัตรู
2. การวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ การวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะทางกายภาพของผีเสื้อกับสิ่งแวดล้อม การวิเคราะห์การปรับตัว การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจถึงวิธีการปรับตัวของผีเสื้อตามสภาพแวดล้อม เช่น การเปลี่ยนแปลงสีของปีกเปลี่ยนรูปร่างหรือขนาดของตัว